ครับผมนะ รีวิวนะครับนะเจ้า Fender นะครับตัวนี้เลยนะครับนะ setup ใหม่ขัดสีฉวีวรรณใหม่หมดเลยแล้วกันนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับนะเป็นมาอย่างไรแล้วก็ ทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวฟังเสียงก่อนเลย โอ้เสียงค่อนข้างหวานเลยใช้ได้เลยล่ะ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าต่อตรงเข้าแอมเลย นะครับ ต่อแบบ ตรงเข้าแอม Marshall เลยนะครับนะตัวนี้นะครับเปิดแฟลตไว้เลย นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเร่ง volume นิดหนึ่ง โอ้โหเสียงนี่คือแบบ Fender เลย มันก็คือ Fender เลยนะฮะนะมันคือ Fender USA นะครับ Fender อเมริกันนะครับ American Standard USA นะครับตัวนี้นะครับขายมือ 2 กันเนี่ยผมให้ราคาแบบขี้เหร่เลยนะไม่ต่ำกว่าประมาณ 33-35K นะก็คือ 33,000 หรือ 35,000 ประมาณนี้นะตัวนี้นะครับผมตั้งไว้ที่2นะครับ9990นะครับ299990นะครับปกติถ้าขาด10 บาท 30,000 ประมาณนี้นะครับนะตัวนี้ต้องบอกกันเลยนะครับว่าก็มีรอยกระเทาะบ้างตรงนี้นะครับอันนี้มันเป็นรอยสีแตกนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวรีวิวให้ดูก่อนนี่เพิ่ง set up เสร็จแล้วก็รีบเลยนะครับรีบรีวิวเลยนะครับพอดีจะไปทำธุระต่อ <laughs> นะครับแล้วก็มีรอยกระเทาะตรงนี้หน่อยนะครับนะ ซื้อของกับผมคุณไม่ต้องห่วงคุณได้รับความเป็นธรรมแล้วก็ได้รับความชัดเจนแน่นอนผมจะถ่ายหมดถ้าไหนมีตำหนิตรงไหนผมจะบอกหมดอันนี้บอกเป็นวิดีโอก่อนเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันดับต่อมานะครับเป็นรอยนิดนึงแล้วก็ตรงนี้นะครับนะเขาน่าจะเปลี่ยนตรง bridge มานะครับอันนี้ไม่ใช่น่าจะไม่ใช่ของ Fender แท้แต่ว่าถ้าที่ผมลองแล้วก็ เอ้ยโอเคนะครับไม่ใช่ของ Fender แท้น่าจะเปลี่ยนมานะครับนะอันเก่าน่าจะสนิมขึ้นแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะอันนี้ถูกเปลี่ยนมาโดยเจ้าของเก่าแต่ว่าก็ถือว่าโอเคอะนะครับไม่ขี้เหร่เลยนะถือว่าโอเคนะครับชุดปิกอัพเดิมๆเลยนะครับนะเป็นของคู่ตัวเขาเลยก็เป็น Sing Sing Hum นะครับแล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอะ เช็ค serial number ให้ด้วยให้ดูได้เลยว่าเป็น American Standard แล้วก็เป็น Sing Sing Hum นะครับนะอันนี้ผมแกะวงจรมาหมดแล้วมาล้างทำความสะอาดนะครับหมุนปื๊ดๆเลยนะครับหมุนได้แบบปื๊ดๆเลยนะครับนะ นะโหแชทกันมาเพียบเลยนะครับนะ อ่ะโอเคนะครับผมแล้วก็ fret นะครับก็มีการตกแต่งนะครับเล็กน้อยนะครับนะเพราะว่าตอนมาเนี่ยนะครับนะ fret มันก็จะเป็นสึกตามการใช้งานนะผมก็ตกแต่งโดยใช้นี่เลยนะครับผม Strat Max นะครับ Strat Max ตกแต่งให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็คือแบบว่า set up แล้วก็คือพร้อมเลย โอ้ยเสียงคุ้มแน่นอนคุ้มค่าเงินแน่นอน ตัวนี้บอกได้เลยว่าเก็บไว้เล่นเองยังคุ้มเอาจริงๆครับนะครับไม่ได้ซีเรียสเลย คือ sustain ดีมาก อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับต่อเข้าหน้าตู้ไม่ผ่านเอฟเฟกต์ใดๆนะครับต้องบอกก่อนนะครับสายแจ็คเส้นเดียวต่อเข้าหน้าตู้เปิดแค่ reverb หน้าตู้แค่นั้นเอง กีตาร์อะไรจะหวานได้ขนาดนี้นะครับไม่ผ่านเอฟเฟกต์ใดๆเลย เห็นไหมครับ เห็นครับพี่ JUMBOH GUITAR FIRE setup คุณไม่ต้องห่วงครับผมนะคุณเอาไปใช้งานได้เลยนะขึ้นบนเวทีใหญ่ได้สบาย ครับนะก็ ลูกบิดเดิมๆเขาเลยนะครับของ Fender แท้แน่นอนนะครับนี่ข้างหลังเนี่ยถ้าเกิดไม่เห็นในนี้เดี๋ยวผมถ่าย serial number ให้ดูนะครับ USA เลยนะครับ US 13 ก็ปี 2013 ตัวนี้นะครับนะตัวนี้ก็นี่ครับสปริงนะครับแบบใส่แบบ 3 ทางเด้งๆเลยนะครับนะตัวนี้ไม่มีฝาหลังมานะครับนะก็นี่เลยครับ Fender นะครับนะCorona California ก็คือ Fender USA เลยนะครับนะแท้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับดูไม้สังเกตไม้สังเกตอะไรต่างๆนี่คือแบบว่าแท้แน่นอนผมเช็ค Serial Number แล้วนะครับอ่ะสรุปเป็นอีกหนึ่งตัวที่เรียกว่า ต้องบอกได้เลยว่า มาไวไปไวแน่นอน เพราะตอนนี้นะครับนะมีคิวจองมาเพียบเลยนะครับ ประมาณ 10 กว่าคนแล้วนะครับ เดี๋ยวรอคิวที่ 1 ดูคลิปเสร็จนะครับ ถ้าคิวที่ 1 ไม่เอาตัดคิว2นะครับ ผมว่าไม่เกินจักประมาณ 1-2 คิว จริงๆครับผมนะร้านผมมันออกไวมากๆ <laughs> นะครับใครที่ช้าใครที่เลงพี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอะไรเงี้ยนะอดเอาจริงๆนะครับไม่ได้ว่าอวยไม่ได้ว่าชมหรอกแต่ว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าร้านผมเนี่ยคือมันมีรีวิวอย่างชัดเจนและผมเนี่ยเป็นคนที่ชัดเจนด้วยนะขายของแบบถ้ามีตำหนิเห็นไหมผมจะบอกหมดเลยนะครับเพื่ออะไรเพื่อป้องกันเวลาสมมติได้รับของแล้วเอ้ยพี่ทำไมไม่บอกพี่ทำไมไม่แจ้งก่อนถูกปะมันจะเป็นปัญหาทำให้คุณค้าขายกันไม่ยาวนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณตัดปัญหาได้เลยนะครับนี่มีตำหนิตรงไหนเปลี่ยนอะไรมาอย่างไง ผมต้องบอกให้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความเป็นมืออาชีพในการค้าขายมันต่างกันนะครับ คุณอยากได้ความโลเล ความไม่แน่นอน ความไม่แน่ใจไปซื้อที่อื่น แต่ถ้าอยากซื้อความจริงใจกับเราบอกแบบตรงไปตรงมาแบบนี้เห็นกันชัดๆแบบนี้ set up กันเปลี่ยนสายกันชัดๆแบบนี้ ซื้อที่ร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ผมบอกได้เลยครับ ของจริง <laughs> นะไม่ต้องห่วงนะไม่มีการมามโนกันนะของจริงแน่นอนนะอันนี้ใช้ได้ ก็บอกใช้ได้ อันไหนใช้ไม่ได้ก็คือต้องบอกว่าใช้ไม่ได้ถูกปะเราตรงๆไม่มานั่งโกหกกันแล้ว เพราะว่าเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรามีเวลาแต่ความจริงเป็นจริงเท่านั้นนะฮะเราไม่มีเวลามานั่งโกหกใครถูกป่ะครับ เราขายของแบบเขาเรียกว่าอะไรซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานคำนี้มันอยู่ในใจผมเสมอนะครับนะคุณไปดูได้เลยนะครับนะมันอยู่ในใจผมเสมอเด้อ โอ้โหแล้วสายโคตรนิ่มอ่ะ อันนี้เซต E มาตรฐานเลยนะครับ สายนิ่มมาก เห็นป่ะโอ้โห คือคุณต้องจัดนะครับอ่ะผมอยากจะให้ฟังอีกเสียงเป็นเสียงแตกแล้วกันนะเดี๋ยวผมขอยัดเบา volume นิดนึงแล้วกันเนาะมันจะได้แบบว่า เป็นเสียงแบบว่าออกแนวแบบคลั้นๆหน่อยดีกว่านะ คลั้นๆหรือโอได โอได ต้องบอกก่อนนะแตกตู้อะ อื้อหือเป็นไง มันเล่นง่ายแล้วมันเนื้อมากๆก็ผมบอกได้เลยว่าคุณคุ้มแน่นอนนะครับนะอ่ะจัดไปคิวแรกไหวเท่าไหร่ยังไงทักมาคุยกันถ้าไม่ไหวบอกไม่ไหวเดี๋ยวคิว2จัดนะตอนนี้มีจองประมาณ10คิวนะครับนะผมบอกได้เลยนะครับตอนนี้ตัวนี้นะครับติดจองประมาณ10คิวนะครับนะมีเพิ่มมีอะไรนี่นะแชทกันมาเพียบไปหมดนี่ทักมาขายทักมา โอ้โหอะไรแบบว่า คือเพียบอะนะทั้งวันนะผมตอบเนี่ยนะตอบแชทตอบอะไรเนี่ยนะหลายๆคนเนี่ยนะ คือเรียกว่ารู้เลยนะครับว่าผมไปขายจริงส่งจริงแน่นอนไม่ต้องห่วงนะ จัดไปนะครับไม่พอนะมีเคสให้ด้วยนะครับมีเคสนะครับนะอันนี้ต้องบอกก่อนไม่มีใบนะครับไม่มีคันโยกนะครับแต่มีเคสให้นะครับนี่ครับเห็นไหมครับชัดเจนขนาดนี้คุณต้องรักแล้วล่ะร้านนี้นะครับนะบอกชัดเจนหมดจดนะครับนะอ่ะโอเคจัดไปนะครับสำหรับ Fender American USA ตัวนี้นะครับจัดไปครับผม